สวัสดีครับวันนี้ EP 2นะครับ หลังจากที่เราได้อุดไว้นะครับเห็นไหมครับ เราอุดไว้ที่ว่าเปิดมาแล้วร้อนนะครับวันนี้เราจะมาเปิดแล้วครับอีกครั้งนี้น่าจะเย็นแล้วนะครับ เพราะหลายนานมากนะครับพอเราเตานี้เราใช้ความร้อนที่สูงครับตอนเนี้ยเตาเนี้ยเราเผาที่600กว่าองศานะครับเลยต้องใช้เวลา นานหน่อยในการที่จะคลายความร้อนนะครับ เราจะเอาเหล็กออกก่อนนะครับเพราะเรามีเหล็กนะครับ นี่ครับมีเหล็ก เพื่อกันพังนะครับ หายร้อนสนิทเลยนะครับ อันนี้เราก็ จะออกได้เลยทั้งแผ่นนะครับเพราะเราเอาเหล็กออกแล้วนะครับ มีเหล็กเกาะตรงนี้อีกอันนึงครับ แล้วก็จะมีเหล็กเห็นเหล็กอันนี้นะครับ เกาะไว้ กันมันพังนะครับ เราแกะมันมีลวดนะครับมัด ไว้นะครับ นี่ครับออกแล้วครับ เห็นไหมครับ ถ่านนะครับเราใส่เต็มเตานะครับ เราใส่จนไม่มีที่ว่างเลยนะครับ เหลืออยู่แค่ประมาณ ครึ่งเตานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาถ่านที่เราเผานะครับ ไปทดสอบนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ